ครับผมตอนนี้เราก็ได้ไปดูบรรยากาศการหาปลาของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจด้วยวิธีการตอดแหแล้วนะฮะก็เดี๋ยวแหมจุดหนึ่งที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตในเรื่องของโครงการอารยเกษตรนะฮะ ความคืบหน้าของการปลูกแปลงหญ้าครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแปลงหญ้าตีอันปศุสัตว์ เปิ่นได้ให้ชาวบ้านแบ่งพื้นที่กันปลูก หญ้าไว้สำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเปิ่นนี่ ไปถึงไหนแล้วนะฮะ นี่ครับ สำหรับบรรยากาศตะกี้นี่ครับถ้าสังเกตก็คือช่วงหน้าฝนนี่จะ สัญจรลำบากมากนะฮะ ปัญหาของ ดินหนองตีมันโดนน้ำฝน ชาวบ้านก็จะเข้ามาทำการเกษตรได้ยากหน่อย แต่จะสบายในเรื่องของ การ บ่ต้องมาหดน้ำนะฮะ ยังปลูกผักปลูกก็ไม่ถ้าได้น้ำฝนนี่ต้นไม้เจริญงอกงามได้ดีมาก แต่การเดินทางเข้าออกเพื่อหาปลาก็จะเป็นปัญหาสำหรับชาวประมงสักหน่อยนะฮะ ถ้าได้เป็นถนนหินคลุกแข็งๆอย่างสักหน่อยคิดว่าน่าจะ อำนวยความสะดวกในการทำมาหากินชาวบ้านได้เยอะเลยเพราะว่าป่ามันจะออกช่วงหน้าฝนนะฮะ แต่ที่ผ่านมากับปัจจัยอุปสรรคสำหรับของประมงนะฮะ ขอให้มีหนทางให้เปิ้นนะถ้ามีป่าออกนี่เปิ้นมากันได้หมดนะฮะแต่ห่วงแค่ว่า ในอนาคตถ้าจะต่อยอดเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว การเข้าถึงพื้นที่ยากนี่จะย่างให้นักท่องเที่ยวบ่ค่อยมากันนะฮะ ก็ ฝาก ไว้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะในอนาคตถ้ามีงบประมาณในเรื่องของการทำ ถนนเข้ามาในโครงการอารยเกษตรก็จะดีมากๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็ต้องแยะให้เปิ้นหันด้วยนะครับว่าเขาสามารถต่อยอดไปเรื่องของการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ได้ตัวนะฮะ นี่แหละครับโครงการอารยเกษตรของกระทรวงมหาดไทยที่เปิ้น มีพื้นที่ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้มาทำกันนะฮะ ใครมีแห้งก็มาช่วยกันทำครับขอให้ทำแต่นะฮะ รับรองว่าการสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐมีมาแน่นอนครับ นี่ครับยังพื้นที่การปลูกหญ้า แบ่งสรรปันส่วนให้เรียบร้อยนะฮะถ้าใครมีความตั้งใจในการทำนะฮะนี่ครับปลูกหญ้าออกมาได้สวยงามแบบนี้ โอ้สวยครับแปลงนี้ทำสวยผมไม่รู้เป็นแปลงของใครนะฮะ สวยงามครับปลูก หญ้าที่เอามาปลูกก็จะ ที่จำได้ก็จะมีลูซี่ครับอันเนเปียนะผมไม่แน่ใจว่าต้นลักษณะนี้มันจะเป็น ลูซี่หรือเนเปียนะฮะเป็นหญ้าที่ให้อาหาร งัวกับควายได้ดีนะฮะ เนี่ยถ้าดูแลดีใส่ปุ๋ยดีจะออกงามแบบนี้เลยครับ นี่ครับสำหรับแปลงหญ้า โอ้แปลงนุ่นต้นสูงแล้วนั่นเป็นแปลงแรกที่ปลูกไว้ก่อน หมู่เลยนะฮะ ก็ถือว่ามีความ เขียวชอุ่มอยู่ฮะช่วงนี้ได้น้ำฝนซ้ำเขียวเหมาะเลยครับ นี่ก็ เป็นแห่งหนึ่งพื้นที่ของโครงการอารยเกษตรนะทางปศุสัตว์ อำเภอแม่ใจนะฮะสนับสนุนให้ชาวบ้านได้มีพื้นที่ปลูกหญ้า นี่ฮะ โอ้นี่มีสองแบบเลยนะฮะ ถ้าผมจำมาผิดนี่น่าจะเป็นแปลงของ หัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์ควายไทยนะกลุ่มเกษตรนะฮะปสวิงนะฮะ นี่เปิ่นปลูกงามนะฮะ โอเคครับผมก็ ถือว่า วันนี้ ภารกิจของผมก็นี่ครับพาทุกท่านมา ดูความคืบหน้าอัปเดตโครงการอารยเกษตรของหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยากันก็ อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับว่าพี่น้องจากอำเภอแม่ใจโดยเฉพาะหมู่บ้านสันสลีที่เพิ่นได้ มาร่วมกันทำโครงการอารยเกษตรบ่ว่าจะเป็นการปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกเก้าไม้ปลูกปลา แล้วก็ปลูกหญ้าให้ควาย จะต่อยอดไปถึงขั้นไหนทราบข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการสนับสนุนให้ ชาวบ้านได้ มาเลี้ยงไก่ มีโรงเลี้ยงไก่ขึ้นต้อยนะฮะซึ่งท่านนายอำเภอนายพิรัตน์จันทิมาก็อยากจะ ให้ ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการเข้ามา ทำอาชีพมาทำกิจกรรมปลูกผักมาเลี้ยงไก่เปิดโอกาสให้ ทุกๆคนที่สนใจขอให้ญาแต่ก็เข้ามารวมกลุ่มกันได้แล้วก็เดี๋ยว แหมหนึ่งกิจกรรมนั่นคือการเลี้ยงไก่นี่ผมก็ขอสมัครมีส่วนร่วมเป็น หนึ่งในกลุ่มนะฮะซึ่งตอนนี้มี12ท่านนายอำเภอบอกว่าถ้า G-Folk จะเข้าก็เป็นรายที่13ไปเลยนะฮะก็ จะลองเลี้ยงดูครับเลี้ยงเป็นบ่เป็นบ่ฮู้แต่อยากจะลองเนี่ยพอครับก็อยากจะมีส่วนร่วมตัวก่อนเลย ขอเป็นหนึ่งในสมาชิกเป็นรายที่13สำหรับไก่จะมีมากี่ตัวจะเป็นไก่พันธุ์ไข่พันธุ์เนื้อจะได้นี่ผมยังบ่ทราบข้อมูลเตี่ยก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะครับกับโครงการอารยเกษตรนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ